กินเยอะๆนะครับลูก
ไม่ แกดูเมียของเจมส์สิ สวยจะตาย ต่างกับแกลิบลับเลยนะ
ที่ผู้หญิงคนอื่นเขาสวยเนี่ย ก็เพราะว่าสามีเขาดูแลดี แต่ถ้าย่าว่าแม่ผมอะว่าไม่สวยเท่ากับว่าย่าว่าพ่อผมว่าไม่มีความสามารถ
ไอเด็กบ้า แกว่าพ่อของแกทำไม
แต่ลูกไม้ก็พูดถูกนะคะแม่ คนเราจะสวยเนี่ยก็ต้องอยู่ที่การดูแลตัวเอง แล้วก็หมายถึงว่าสามีต้องดูแลดีด้วย ถ้าแม่ว่ามายแบบเนี้ยก็แสดงว่าว่าทีมด้วยสิคะ ความสวยเนี่ยมันก็เป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะคะแม่
ใช่ครับย่า ถ้าพ่อไม่รักแม่จริงๆ แม่จะยิ้มแฉ่งขนาดนี้เลยเหรอ
แกเนี่ยนะ ปากคอเลาะร้ายเหมือนใครก็ไม่รู้ สงสัยเหมือนแม่แกมั้ง
แม่คะ มายไม่ได้เป็นคนปากร้ายเลยนะคะ มายก็แค่พูดความจริง
ใช่ครับแม่ จริงที่สุดเลยครับแม่
ไปครับ กลับมาแล้วค่ะแม่
ไม่ เงินที่ลูกชายฉันทำงานหามาได้ ทำไมแกถึงใช้เยอะแยะขนาดนี้ ต่อไปเนี้ยบริษัทของลูกชายฉัน ฉันจะเป็นคนจัดการเอง
ย่า แล้วทำไมข้าวสวยที่แม่ทำพ่อถึงต้องกิน แล้วรองเท้าเหม็นๆกับถุงเท้าเน่าๆแม่ซักแล้วพ่อทำไมถึงต้องใส่แล้วบ้านที่แม่เก็บกวาดทำไมถึงพ่อต้องอยู่ไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกที่ไม่ให้เมียใช้เงิน แม่ครับอย่าไปยุ่งเลยเราไปกันเถอะครับ
แหม อีเด็กคนนี้นะ ร้ายกาจจริงๆอ่ะคอยดูเถอะ
วลิศครับ ลูกพูดแบบนั้นกับย่าได้ยังไงครับ ไม่กลัวโดนย่าหักคะแนนเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่ยอมให้ใครมาว่าพ่อแม่เด็ดขาด ถึงจะเป็นย่าก็เถอะ
วาดอะไรครับลูก
ว่าไอติมครับ
ไม่ เมื่อคืนลูกชายฉันแค่ลืมล้างจานเอง แกจะโวยวายทำไมฮะ แกนี่นะนิสัยแย่มากเลย แกเป็นผู้หญิงนะ แกก็ต้องรู้จักอ่อนโยนกับผัวแกสิ
ย่าถ้าย่าอยากให้แม่อ่อนโยนแค่ย่าต้องซื้อสร้อยทองให้แม่แม่จะอ่อนโยนทันทีไม่เชื่อย่าก็ลองดู
นี่ แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย แกพูดจาแบบนี้กับย่าได้ยังไงฮะ
วลิศลูก ทำไมปากกล้าขนาดนั้น ถ้าวันหนึ่งย่าเขาหยุดด่าแม่เนี่ย เป็นเพราะลูกเลยนะเนี่ย
แน่นอนสิครับผมไม่ยอมให้ใครมาว่าแม่หรอกถึงผมจะต้องหาคำทั้งคืนผมก็ยอม
เก่งมาก นี่สิ ลูกชายตัวจริงของแม่ ไหนวาดไอติมต่อเร็ว สวยมากเลยลูก คุณ ช่วงเนี้ย ลูกเราเนี่ยพูดเก่งขึ้นเยอะเลยนะ ถูกใจฉันมากเลยอะดูโตขึ้นแล้วก็แมนขึ้นทั้งๆที่ยังเด็กอยู่เลยอะนี่มันเล็กพริกขี้หนูชัด
วันนี้ลูก แม่เราเนี่ยปากไม่ค่อยเก่งนะ เวลาพ่ออยู่บ้านเนี่ยลูกต้องเป็นคนปกป้องแม่เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวพ่อจะสอนเอง สมมุติว่าถ้าย่าเนี่ยเขามาบอกกับแม่ว่า ไม่แกแต่งเข้ามาแล้วนะแกต้องหัดเปลี่ยนนิสัยซะบ้าง ลูกก็เถียงไปเลยเปลี่ยนนิสัยอะไรล่ะแต่งเข้ามาก็ดีแล้วจำไว้นะลูก
โหได้เลยครับพ่อผมจำแล้ว
<laughs> แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะสมมติว่าถ้าย่าเดินมาบอกแม่ว่าไม่แกเอาแต่ใช้เงินผัวนะลูกก็เถียงไปเลยถ้าแม่ไม่ใช้เงินพ่อเนี่ยจะให้แม่ไปใช้เงินผัวคนอื่นหรือไง
โห คำนี้เด่นมาก
ยังมีอีกนะลูกสมมติว่าถ้าย่าเดินมาพูดอีกว่าไม่แกเนี่ยเอาแต่บ่นไอ้ทีมนะไม่อ่อนโยนเลยลูกต้องตอบว่าอะไร
เอ่อ ผมต้องตอบยังไงอะ
ลูกก็บอกไปเลยว่า ย่าครับถ้าย่าอยากให้แม่อ่อนโยนเนี่ยย่าก็ซื้อสร้อยทองเส้นโตให้แม่สิแบบนี้เลยลูกย่าเขาจะได้เงียบไปเลย
หูเด่นมากเลยพ่อ
<laughs>
สุดยอดไปเลยอะ
ใช่แล้วลูก แม่เราเนี่ยเขาเหนื่อยมากทั้งวันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครมารังแกแม่หรือมาว่าแม่เนี่ยลูกต้องเลือกคำพูดที่ทำให้แม่เขายิ้มได้อย่าไปเลือกคำตอบที่ทำให้แม่เขาเสียใจเพิ่มนะ
ได้เลยพ่อถ้าย่าว่าแม่อะไรผมจะหาคำตอบที่ดีที่สุด มาตอบแทนแม่เอง
ดีมากเลยลูกถึงแม่เราเนี่ยเขาจะพูดไม่ค่อยเก่งนะแต่เขารักเราสองคนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกต้องปกป้องแม่ให้เหมือนกับที่พ่อปกป้องแม่เข้าใจไหมครับ มาชนหมัดกันดีกว่าอืม <laughs> พ่อฝากจัดการย่าเขาด้วยนะลูก
ๆโอ้โห คุณนี่สุดยอดเลยนะคะเนี่ย ละเอียดจริงๆอะ ฉันตั้งแต่แต่งงานกับคุณมานะ ฉันรู้สึกว่าโชคดีจริงๆ แล้วก็คิดไม่ผิดเลยที่แต่งงานกับคุณน่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่เคยจะลืมวันสำคัญ ซื้อของขวัญซื้อดอกไม้ดีๆให้ฉันตลอดเลย แล้วนี่ยังช่วยสอนดีๆแบบนี้ให้ลูกอีกอ่ะ คุณนี่สามีแห่งชาติเลยนะคะ
นี่ คุณไม่ต้องชมผมแบบนี้หรอกมันคือหน้าที่ของผมอยู่แล้วนะ
แม่ครับแม่ผมจะกินกุ้งผัดน้ำมันหอย
ได้ครับลูก รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแม่ทำให้
พ่อ พ่อคุยอะไรกับแม่เหรอ
อะไรกันนักหนา หัวเราะเสียงดังบ้านมันจะพังกันอยู่แล้ว
ย่าครับย่าถ้าบ้านหลังเนี้ยไม่มีเสียงหัวเราะ บ้านเนี้ยถึงจะพังจริงๆ
ใช่ครับแม่บ้านนี้ก็เหมือนคนนะครับต้องมีความสุขถึงจะอยู่ได้นานนะ
พวกแกเนี่ยนะ
ทีมคะ มาช่วยชิมหน่อยสิคะว่าขาดรสอะไรไหม
ได้เลยครับ มาลิลูกไปช่วยแม่ไป
อะไรครับพ่อ มาแล้วครับแม่
ครอบครัวของแกเนี่ย ดูไปดูมาก็น่ารักเหมือนกันนะ
แน่นอนครับแม่
แม่คะ มายเคยบอกแล้วไงคะว่าผ้าของแม่เนี่ยเดี๋ยวมายพับให้เองแม่จะเอามาพับทำไมล่ะคะ
ไม่ฉันยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นเลยนะฉันยังพับได้อยู่
โถแม่คะ แต่ว่าหลังของแม่เนี่ยมันไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะมันบ่นไม่หยุดเลยละค่ะ พักบ้างเลยค่ะถ้าแม่ยังฝืนอยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวจะให้ทีมพาไปหาหมออีกนะคะ
ไม่แกนี่ปากดีจังเลยนะเอาแต่ว่าฉันอยู่นั่นแหละ
ไม่เปล่านะคะ
ย่าครับย่า ถ้าย่าเมื่อยย่าก็พักมั่งสิครับเดี๋ยวผมพับให้
แหมเด็กสมัยเนี้ยพับภาพเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้และถ้าพับอ่ะก็อย่าทำให้ยับกว่าเดิมก็แล้วกัน
ผมพับเป็นตั้งแต่แม่สอนแล้วครับแม่ผมบอกว่าผ้าแต่ละผืนต้องพับด้วยความรักถึงจะสวย
ดีมากเลยลูก โอ้โห วันหลังเนี่ยพ่อต้องยืมคำเนี่ยไปใช้บ้างแล้ว
แหม บ้านนี้อะไรกันนักหนาเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเลยปากหวานกันจริงๆ
ก็เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีผู้ชายที่อบอุ่นอยู่ด้วยกันถึงสองคนเลยไงคะแม่ถึงได้เป็นแบบนี้
แม่ผมบอกว่าพับผ้าด้วยความรักถึงจะสวยงั้นย่าก็ให้แม่ผมพับให้สิครับ ผ้าจะได้สวยเหมือนหัวใจย่า ผมเก่งใช่ไหมครับถ้าผมเก่งก็คอมเมนต์มานะครับ
แหม ไอเด็กแสบคนเนี้ยมันปากเก่งจริงๆเลยนะ
เห็นไหมล่ะคะแม่ บ้านเราเนี่ยทำด้วยกันได้ครอบครัวก็ต้องช่วยเหลือกันและกัน มันก็จะมีความสุขแบบนี้ไงล่ะคะ
จ้าแม่ลูกสะใภ้ตัวดีของแม่
สามีที่ดีคือคนที่ไม่ปล่อยให้ภรรยารู้สึกเดียวดาย และลูกที่ดี คือคนที่ไม่เคยยอมให้แม่ถูกใครดูถูก